ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็อยู่กับพรนภาเนาะค่ะ พรนภาจะพา เอฟ ซี ทุกคนไปตามแนวทางของ พ่อคนลาวเนาะค่ะ พ่อคนลาวเพิ่นบอกว่า เพิ่นจะมาแบ่งปันแนวทางของตำลาวเนาะค่ะ เพราะว่าหยัง เพิ่นบอกว่าตอนช่วงเลขลาววันพุธเลขมันออกมาเนาะค่ะ พ่อคนลาวเพิ่นก็เลยอยากเอาแนวทางมาแบ่งปันเนาะค่ะ เพิ่นว่าเลขลาวของเพิ่นที่เพิ่นทำพิธีเพิ่นจุดธูปเนาะค่ะ มันเข้าสามตัวเลยเนาะค่ะ แตกสามตัวเลย เดี๋ยวจะขยายให้เบิ่งเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะก็จะเป็นหลักฐานเนาะค่ะ พ่อเพิ่นนี่บ่แม่นว่าส่งให้ก่อนมื้อเลขออกเด้อค่ะ เพิ่นส่งให้หลังมื้อเลขออกแล้วของลาวเนาะค่ะ เพิ่นส่งมาตอนสองทุ่มห้าสิบกว่าเนาะค่ะ เพิ่นเอามาให้เบิ่งว่าซั้นค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นจุดเลขธูปแล้วมันเข้าสามตัว ซึ่งมื้อนั้นมื้อวันพุธเนาะค่ะ วันพุธเลขลาวสามตัว มันออกห้าสี่หนึ่ง แล้วเลขบนเนาะค่ะ ออกสี่หนึ่งเนาะค่ะ เลขบนเลขสองตัวออกสี่หนึ่ง ซึ่งแตกเทิงสามตัวเทิงสองตัวเลยเนาะค่ะ งวดนี้เพิ่นก็ให้มาแล้วเนาะค่ะ สิเป็นตัวใดก็เข้าไปรับชมรับฟังนำกันเลยเด้อค่ะ ค่ะ แนวทางของคุณพ่อคนลาว จะเป็นแนวทางตำลาวนะคะ งวดวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน หกแปด นะคะ คุณพ่อส่งมาทางไลน์เพิ่นว่าเพิ่นทำพิธีจุดธูปแล้วนะคะ เพิ่นก็เลยรีบส่งมาให้ว่าซั้นค่ะ นี่เนาะคะ แปดหนึ่งสอง เดี๋ยวหนูจะสรุปลงใส่สมุดให้เบิ่งเด้อค่ะ นี่นะคะ แนวทางของคุณพ่อคนลาวให้มาเป็นเลขจุดธูปนะคะ แปดหนึ่งสอง ตัดออก ตัดออกมาได้แปดหนึ่ง แปดสอง หนึ่งสอง ทั้งเบิดนี่ก็ไปกลับบนล่างนะคะ เลขนี่จะมีแค่สามตัวหางเดียวนะคะ เพราะเป็นเลขจุดธูปนะคะ พ่อเพิ่นก็เลยอยากมาแบ่งปันทางทางช่องนะคะ เพิ่นว่าเลขของเพิ่นมันเข้าสามตัวมาแล้วว่าซั้นลาวงวดที่ผ่านมา ซึ่ง เอฟ ซี ก็จะคิดว่าเป็นหยังเลขออกแล้วจั่งพึ่งมาเว้าสู่ฟัง คือต้องเว้าอธิบายให้เข้าใจตรงนี้ก่อนเด้อค่ะว่าเป็นหยังก็คือบางครั้งเพิ่นก็ย้านว่าล่อ เอฟ ซี เบิดเงินเสียเงินเนาะค่ะ ย้านว่าเอามาให้แล้วมันบ่ออก เพิ่นก็เลยอยากลองจุดเบิ่งแล้วลองเสี่ยงเบิ่งเนาะค่ะว่ามันสิออกบ่ ถ้าเกิดมันออกเพิ่นก็สิเอามาแบ่งปันเนาะค่ะ ถ้าเกิดมันบ่เข้าเพิ่นก็บ่เอามาเนาะค่ะ เพราะว่าทุกคนก็รู้อยู่เนาะค่ะว่าคุณพ่อคนลาวนี่เพิ่นจะมีแบ่งปันแนวทางของเป็นตำไทยพร้อม ซึ่งเพิ่นเอาไปจุดธูปนะคะ มันก็เข้าสามตัวนะคะลาว เพิ่นก็เลยทักมาหาพรนภาช่วงสองทุ่มห้าสิบเนาะค่ะ ก็เลยมาเว้ามามาเว้าสู่ฟังเนาะค่ะว่าแตกสามตัวเลย เพิ่นก็เลยว่าสิทำพิธีแล้วก็เลยมาจุดธูปมาแบ่งปันของตำลาวงวดนี้เนาะค่ะ ของวันศุกร์คืนนี้เนาะค่ะ ก็เลยได้มาแบ่งปัน เอฟ ซี เนาะค่ะ เพื่อ เอฟ ซี จะโชคดีกับคุณพ่อคนลาวนะคะ คือแนวทางแต่ละท่านเนาะค่ะ เราก็บ่รู้เนาะค่ะว่าเลขมันสิออกตัวใด เราก็บ่รู้มันก็เป็นได้แค่แนวทางเนาะค่ะ คันบางท่านเบิ่งซื่อซื่อก็ได้เนาะค่ะ บ่ซื้อก็ได้เบิ่งเป็นสถิติ เบิ่งเพื่อความบันเทิงก็ได้เนาะค่ะ พรนภาก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนเนาะค่ะโชคดีกับคุณพ่อคนลาวเด้อค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณคุณพ่อคนลาวหลายๆเนาะค่ะที่มาแบ่งปันแนวทางให้ เอฟ ซี เราเทิงแบ่งปันเทิงไทยเทิงลาวพร้อมเนาะค่ะ ซึ่งแนวทางของคุณพ่อคนลาวสำหรับอ่าแนวทางไทยนี่คือพรนภาปล่อยลงช่องไปหลายมื้อแล้วเด้อค่ะ แต่คลิปนี้จะเป็นแนวทางของคุณพ่อคนลาวเป็นตำลาวนะคะ ของศุกร์คืนนี้เนาะค่ะ พรนภาก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี เนาะค่ะที่ให้กำลังใจในคลิปที่พรนภาลงนะคะ ลงโค้งสุดท้ายของก็ของก็ขอขอบคุณหลายๆนะคะ ทุกกำลังใจที่โทรมาบ้าง คอมเมนต์บ้าง หรือทักไลน์มาให้กำลังใจเนาะค่ะ ก็ขอขอบคุณหลายๆนะคะ ที่ให้กำลังใจกันเนาะค่ะ ที่ปลอบใจ พรนภาก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนโชคดีทุกคนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
โอเค ย้ายที่นั่งหน่อย กินข้าว กินข้าวกับทอดหมู เห็นบ่นี่ อุ๊ยแซ่บถ้าได้กินดอกแต่ว่าบอกไว้ก่อน แซ่บเลย很好。อันนี้คือหยังรู้จักปะมันคืออะไร
คน
ไม่มันมันเหมือนหมกอะไรอ่ะ
หมกไก่แม่นี่ด่า
จะกินข้าวแลงเนาะ อาหารกันนางกินขนมก่อนมันบ่คือ <laughs> ก็จะกินขนม ของหวานก่อนข้าวโพด
อ๋อไม่รู้
คำใหญ่ๆ อืม
เออแต่ของนั้นก็ ไม่รู้
แบบ ยำถูกค้าปูค่ะ แซ่บบอโดนัท มากินข้าวบ่ ไม่กินข้าวหรอ
เป็นอะไร
แซ่บแซ่บเลย
หรือกินน้ำเย็นเนี่ย
น้ำแข็ง
เปลี่ยนพวก
อืมกินไหม
แต่ว่าเป็น
แล้วสมัยเขากิน
เย็นปะ แต่ว่า มันเนี่ยเดี๋ยวเอาหาให้เขาถูก เดี๋ยว
คิดว่าอยู่ของเธอ ใช่ปะว่าแก้วอยู่ข้างบน แบบเขาเยอะ
ต้องผลิตสิ่งแข็งหนีตอนนี้
ถูกมาก ส่วนที่เป็นถุงๆค่ะหาบาทมากเลย
นั่นแหละ ข้อดีแต่ดีหรือแต่หา
หาบาทตัว อันไม่แก่หรอกนะ ตำหุงคำยังไง จังว่าก็สิเปิดช่องอีกช่องนึง เป็นช่องคลิปทั่วไปเนาะตำหุงกิน
เออเปรี้ยวๆแต่เราก็กินหน่อย
เดี๋ยว อุ้ยอันนั้นกระติกไก่ว่าแม่นบ่
เราเอาใส่ไปได้หนีเลย
ใคร
นี่แหละ
อ๋อไก่ในตู้เย็นบ่
งานจะแบบนี้ไหม ก็ต้องถูกติดว่าถ้าติดเป็นเป็นต้องถูก
เกรงใจอ่ะ อันนั้นมันใส่บ่ได้บ่ค่ะ แข็งหมดเลยบ่
เออเอาจะว่าไปมัน จะดีกัน
เอาฝากมาหุบเดี๋ยวอยู่ เดี๋ยว ดึงถุงออกมาก่อนให้มันอยู่หมองแล้วมันก็ตั้งถูกอะไร ลองเลยบ่ก็จะมันเหรอ
หัวมันบ่ใส่ มันไม่ต้องเอาไปเนี่ยเขาก็ใส่
หืม โอเคกินกินข้าวอิ่มแล้วสินำของหวานต่อด้วยค่ะ มึงส่งยันยันในเปลี่ยนช่องละยันในเศร้าเห็ดเหล็กได้ไม่เห็นอันนี้แทนแบบนี้
มีขอ ไม่นั่นเลย
เอามากินเนื้อแล้วบ่เนื้อทอดแซ่บเด้
ข้อนี้ก็
รู้สึกว่าของครัวเราจะแคบนิดหน่อยเนาะ
อันเนี้ย
ของครัว
อ๋ออืม
ใช่ นำขนมโคกก่อน
เพราะว่าปกติแล้วก็ไม่ได้กินข้าว
อืมเนาะเขาจะมาวางหรอก
ไม่วางไปแล้ว
ถึงงานถึงงาน
เนี่ยแห้ง
อร่อยมาก ใช่ไหม
อะไร ไม่กิน
พ่อชอบเหรอ กินเป็นบ่
เป็นแต่ไม่ชอบ
อืม
ก็แอคเดียว ตั้งแต่กินอันนี้ไม่ได้กินจริง
แล้วก็จะมีเป็น
อ่ะ
ถ้าของกินเป็นอีกมันอันหนึ่งหมาล่าใช่ไหม ดูก่อน
ใช่ กินทำไม
เอ็นนะคะบอก
ทำไม
จำได้อยู่ใช่ไหมว่าของตัวเองมีอะไรบ้าง
ใช่เลย
เอาที่เป็นสามชั้นแล้วก็อันนี้ เบคอน เบคอนเอาเห็ดเข็ม
ไม่เกี่ยงเจ๊นะ
วิน่าน่ากินมาก แต่ว่าผิดอย่างเดียว โดนโดนเนาะ <laughs> เขาอย่างคือแบบพากันยางไปหลายรอบเลยเดี๋ยวเป็นยางไปยางแบบคิดว่าเออมาล่ะได้ไป
อืม ก็ไหน
จนแบบคนอื่นลูกค้าคนอื่นเขาเรียกมาหาห้องเราแบบ ช่วงนี้มาที่หลังคือสีแดงก่อนเนาะ <laughs> แต่เกรงใจกันยากไปอีก
เราเอาเห็ดอ้วนด้วยนะไม่เห็ดอ้วนไหม
ใช่ไหม
มันนี่เหรอ อืม
อืม
น่าจะให้เขา
อืมใช่อร่อย
ไม่ได้ไม่หรอกแข็งๆอะ
อร่อยมากค่ะ
หรือเราเปิดปากซะเล็กไปเลย
ก็คือ สามมื้อนี้จะบ่ได้ถ่ายคลิปกับแม่นนทิยาเด้อค่ะเพราะว่า หนูมากรุงเทพสามมื้อ มากับญาติ ในคลิปแต่ละคลิปอาจจะมี นำเสนอเลขก่อนแล้วก็จะเป็นคลิปทั่วไปเพราะว่ามันต้องเฮ็ดให้มันถึงสิบนาทีเนาะค่ะ ก็จะถ่ายคลิปทั่วไปถ่ายแบบ ไปนั่นไปนี่แล้วก็ถ่ายของกินเนาะค่ะ เพื่อ เอฟ ซี สงสัยเนาะค่ะหรือว่าเข้าใจ ขออธิบายก่อน
ไม่ใช่เขาเรียกแต่ก็ขาย
<laughs> เป็นอย่างมันเหนียวบ่
อืม
เฮ็ดเฮ็ดเค็มติดแขวแหละ <laughs> หมดแล้วหมดแล้ว มันก็จะเป็น อุ้ย อุ้ย
เราแจกเตือนเย็นอีกไหม
<laughs> เป็นเบคอน
ฮัลโหล
เบคอน เออเบคอน
จ้าแล้วเริ่มนอนหลับ
หมูสามชั้น
แล้วนอนหลับไป
งานกระเบื้องที่ละ งานจะรับเราแล้วเมื่อยเนี่ย ก็ไม่อยากไปกวนเราเนี่ยเล่นหนังนี่
ไม่อยากเลย
อืม
ไม่ต้องบอกให้เราทำละ อ่ะไม่ต้องหอดเลย
หืม
ไอ้หญิงเขาต้องหอดเดี๋ยวก็เดือน
คนบอกว่า
ไม่ต้องหอดแล้วหรอ
ก่อสิบโล
จ้ะ
อืม
ก็หวาน
อืม
โอ้โห
ว่าเก่าสิบกับสามสิบนี่แหละเอทับน่าจะเก่าสิบ
คันโดนเลย
เอถามว่าอยู่เด้จากกรุงเทพอยุธยามา คือจังเราอ่ะเลยมาส่งเฮาแล้วเรากับขี่กลับไปอีก
แล้วกลับไปไหม โอ้โห
อืม โทรศัพท์ไปยังทำแบบคือ
ทำไม
โทรศัพท์ไปยัง โอ้
นี่นี่เป็นไง
ห้อง ไม่เฮียนเนี่ย
ไป
อืม
ไปบ้างบ้าง
อืม
ไม่หรอก แต่ละคือ
ต่อไปเป็นโดนัท น่าอีทมากชิ้นละสิบห้าบาท อุ้ย ดูน่ากินมากเลยค่ะ อืม ช็อกโกแลตฉ่ำมาก
ไปกินกูเลย ไปกินเบิร์ดขวด เนี่ยไปกิน
อืม ร้านนี้โดนัทอร่อยนะ อร่อยนะ
เรือไปซื้อไหนนะ
ไม่บางทีไปซื้อตามตลาดใช่ไหมรู้สึกว่าแป้งเขามันจะแข็ง แต่วันนี้มัน
เป็นไหนรู้
คนละสูตรกันนั่นแหละแป้งเขามันนิ่มนะ
ไม่ใช่ประมาณเดียวกัน
อืม <laughs> กูไส้เยอะมาก
ก็
อืม